ตัวในรัฐเนี่ยจากที่เป็นมะเร็งเต้านมระยะสุดท้ายแล้วหมอกำหนดวันตายรอดยากนะ นี่หมอไม่ได้หมดกำหนดวันตายนี่ นั่นเป็นที่หัวแต่โอกาสที่ตายเร็ว แต่ในรัฐเป็นที่เต้านม น้ำเหลืองน้ำหนองจะไหลเสื้อยืดที่ใส่เนี่ยซับกันไปสิบตัวเลย รุ่นเดียวกันในรัฐทั้งหมด รุ่นเดียวกันในรัฐทั้งหมดเนี่ยหกคนที่เป็นมะเร็ง รอดมาคนเดียวด้วยหยงหึง สี่คนแรกเนี่ยเป็นพยาบาลเป็นพยาบาล สี่คนแรกเป็นพยาบาลรักษาแต่เริ่มเป็นซีสต์ เจาะแล้วเจาะอีกเจาะแล้วเจาะอีกเจาะแล้วก็ขึ้นเจาะแล้วก็ขึ้นทำไมขึ้นอีกเพราะหมอไม่ได้ควบคุมเรื่องอาหารให้กินทุกอย่างเพราะหมอเรียนมาคนละด้าน ขออนุญาตปิดก็ได้นะคะใครขอเป็นระบบสารก็ได้นะคะขอปิดสักชั่วโมงก็ได้นะคะ จะได้ไม่เสียสมาธินะคะขออนุญาตเดี๋ยวใครดังนะขอร้อยได้ไหม ได้ไหมคะได้เนาะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวถ้าใครโทรศัพท์ดังขอร้อยนะ เอามาวางไว้บนโต๊ะเพราะในรัฐจะไปช่วยคนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี
ได้
แล้วในรัฐขายซีดีก็ไปช่วยคนป่วยที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี แล้วรอดเยอะแล้วที่ไปช่วยตอนนี้คือคนกำลังที่จะไม่รอดแต่พยายามเอาโยงหึงไปช่วย ช่วยเหลือคนเหล่านั้นค่ะ ได้บุญกับในรัฐด้วยนะถ้าใครซื้อกล่องน้องก็ได้บุญด้วยนะคะที่ซื้อกล่องอ่ะเล่าต่อจากสี่คนแรกรักษาเริ่มเป็นซีสต์เลย เจาะแล้วก็ขึ้นกระทั่งกลายเป็นเนื้อร้ายไม่รู้ตัวไปอยู่ที่ปอดที่ตับกลายเป็นมะเร็งลุกลาม